เดี๋ยววันที่ฝัน เพลงนี้เลือกมา เดี๋ยวประกวดร้องเพลงคราวนี้ว่าจะลงลูกทุ่งแล้ว
ประกวดอะไรเอฟเหรอ
ไม่ของโรงเรียน ลูกทุ่งซะหน่อยดิ
ประกวดของอะไรนะ
โรงเรียน
อ๋อ
ว่าจะเลือก มีแต่คนบอกว่า
เพลงอะไรเพลงอะไร นอนผีเสื้อเหรอ
ฮักสาวขอนแก่น ฮักสาวขอนแก่นฮักสาวขอนแก่น ฮักสาวขอนแก่น
จีบยังจีบจีบยกยัง
ไม่ตอนนี้มองหลายคนอยู่
ว้า
แต่เขาพาไปที่ใส่ผมไม่ใช่ไรแอนกิ๊กแล้วกัน
โอ้โห
แอบเอาแฟนพี่ไปไม่รู้ด้วยเหรอ ระวังนะ
เดี๋ยวบอกให้ไหม
เฮ้ยบอกใคร
บอกยกให้
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก ช่วงนี้เหรอออกไปหาตามต่างจังหวัดบ่อย โดยเฉพาะขอนแก่นเนี่ยสวยสุดแล้ว เพราะว่าไปทั่วแคว้นแดนอีสาน
จะโดนชน
ไปร่วมงานคุณพ่อเป็นหมอแคน
ไม่รู้อ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
หมอลำลำเต้ยงานของ ตรงนี้เลย ระหว่างที่พี่ถึงพี่มุกนะเคยมีครั้งหนึ่งนะกลางคืน ไปบนดาดฟ้าก็ร้องเพลงนี้ จันเอ้ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
ออกซิงเกิลคู่นะ
เฮ้ยถ้า ตอนนี้ก็มีแบบเพลงประกอบละครอย่างบทดวงใจก็ ออกไปก็ดีนะ พี่เอมไหมลำดวน พี่เอ
เอ็มอยู่ไหน
MAF เนี่ยแหละ
อ่ะร้องเพลงประกอบเหรอ
ไม่ เคยลองมา cover ครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
หมดดวงใจของฉัน ปลีให้เธอคนเดียว
แล้วเดี๋ยวนี่ซื้อเสื้อเฟอร์มิโน่นี่ยังไม่เคยเห็นมันเล่นเลย
ไม่ซื้อก่อนเลยจัดก่อนยืนยันปิดดีลเรียบร้อยแล้ว นี่เนี่ยโทษครับพอ official แล้วแมนยูไม่ได้เองโห
ไม่ได้อะไร
ไม่ได้เฟอร์มิโน่
เฮ้ยไม่ได้สน
โอ้โห นี่ครับตามสัญญาเด็กผี
ไม่ได้สนบ้า
เดี๋ยว ยืนยัน บอกเลยปีนี้ชวัยนี่เตรียมตัวขาหักก่อนได้เลย
นาน แหมไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เฮ้ยได้แล้วไอ้ป้อมรอแล้ว
เมื่อกี้ออกซิงเกิลคู่ไปบอกว่านี่ถ้าร้องเพลงไม่ทำให้ ก่อนก็ได้นะ เอาไหม
เออ
นี่พี่อ้อมถ่ายรูปเลย
ใส่หมวกเอ็มเป็นมาริโอเลย
Happy birthday อ้วน ผอมนานแล้วไม่ผอมสักทีก็ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขแล้วกัน
เดี๋ยวกลับบ้านเลยไหม
แล้วก็
กลับเลย
เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็
ใบเตยกำลังมาไม่รู้ทันไหม
ทำอะไรก็คิดเยอะๆแล้วก็
อะไรนะ
น้องใบเตยกำลังมาไม่รู้ทันไหม
สุขตลอดเวลาแล้วก็ ไหน
อยู่ถึงไหนแล้ววะ
เด็ก
เอ้าอยู่ไหนแล้ววะ
BTS
BTS สถานีไหนละ
อยู่ไหนนะ
BTS ค่ะ
อยู่ตลอดเวลานะแล้วก็น้องทำได้
ไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
หุ่นเนี่ยต้องปรับปรุงนิดนึง
บอกน้องก่อนดีเดี๋ยวน้องเขามาแล้ว
เต็มที่ได้แล้วนะขอให้แบบ
สถานีไหนอะ แป้ง
ขอเรื่องหุ่นดีๆแล้วก็จะได้มีงานเยอะๆได้แบบที่ตั้งใจไว้
มาใหม่อังคารหน้า
ไก่อะ
หน้า
ก็ติดตามกันนะ
ซ้อมอีกที 28ใช่
อ้วน
ใบเตยนี่มอไหนนะ
สี่ ป.4
โหเด็กอยู่เลย